สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาชมผลงานกระท่อมเด้อจ้า กระท่อมไว้นอนเว็นนะจ้า ไว้นอนก็ดี ไว้นั่งต้อนรับแขกหลังงามๆใหญ่ๆ เฮ็ดอยู่บ้านโนนทองแวงใหญ่เด้อจ้าเด้อ หากลูกค้าท่านใดสนใจ งามแฮง เฮ็ดอยู่โคกจ้า เฮ็ดนาไปพร้อม เลี้ยงแพะไปพร้อม เฮ็ดกระท่อมขาย โต๊ะเตียงตั่ง เฟอร์นิเจอร์ เฮ็ดทุกอย่างเลยเด้อจ้า เผื่อลูกค้าบ่ฮู้เนาะ ผู้ใดกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ กระท่อมเฮือนนั่ง หรือว่าบ้านไม้ไผ่ โต๊ะเปิดร้าน เตียงนอนนะจ๊ะ หรือว่าสิเป็นพวกชุดบาร์ ค้าขายกาแฟ หรือว่าเป็นพวกมีแอลกอฮอล์ก็ดีนะจ๊ะ ชุดบาร์ไม้ไผ่เฮารับเฮ็ดรับทำเบิดเลย หากลูกค้าผู้ใดสนใจกะแวะเยี่ยมชม แวะถามไถ่ แวะสั่งได้เด้อจ้ะ แต่การสั่งสินค้านี่ ของเฮานี่ต้องมัดจำนะจ๊ะ มัดจำก่อนว่าลูกค้าเอาชัวร์ เพราะมันก็จะมีจ้ะ มันมีกรณีที่แบบเฮาบ่เคยแบบเอามัดจำจากลูกค้านะจ๊ะ บังเอิญเฮาสิไปส่งสินค้าแล้วลูกค้าบอกว่าบ่เอา เฮาก็แก้ปัญหาหยังบ่ได้จ้ะ เฮาต้องขนของคืนแค่นั้นจบเลย แต่ดีที่มีลูกค้าเจ้าอื่นเพิ่นมาซื้อนะจ๊ะ คันเพิ่นมาซื้อต่อ เฮาก็เป็นสินค้าเฮาไว้ใช้เอง เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนก็สั่งงานบ่คือกันนะจ๊ะ อันนี้กระท่อมไม้ไผ่ งานละเอียดเลยจ้ะ ละเอียดละเอียด ตอกหมุดบ่เห็นนะจ๊ะ ลงสี พ่นสีเรียบร้อยเลยจ้ะ งานละเอียด หากลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะชมได้ อยู่บ้านโนนทองนะคะ บ้านโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะ เบอร์โทร 095 596 79 42 นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเนาะ ตุ๊กแกฝากไว้แหน่เด้อ ฝากมาชม ฝากมาเยี่ยมถามข่าวก็ดี คันสมมุติว่าอยากสิตามเพจผลงานไม้ไผ่เฮา ก็เป็นเพจชื่อเด้อจ้ะ บ้านนาพาชมสวน เฟซบุ๊กนี่ชื่อตรงๆ เลยจ้ะ เอิ้นว่าตุ๊กแกเด้อจ้ะ ชื่อเฟซบุ๊กเอิ้นว่าตุ๊กแก คันลูกค้าท่านใดสนใจอยากแชทหาสั่งสินค้าทางเฟซเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็บรรยากาศบ้านโคกค่ะ บ่มีบ้านเฮือนข้างอ้อมข้างอ้อมแอวดอก มีแต่ป่าแต่เขา ป่าเขา ทางพุ้นก็คอกแพะ ทางนี้ก็ป่ากล้วย ป่าสวน ปลูก เฮ็ดเฮือนอยู่โคกอยู่ป่า ได้ความเงียบความสบาย มักคือกันบ่น้อเนาะ คันลูกค้าท่านใดสนใจ อยากมาเยี่ยมชมวิธีการเลี้ยงแพะ ถามไถ่วิธีการเลี้ยงแพะ หรือสั่งสินค้านะคะ ก็มาหาได้เด้อจ้ะ บ้านโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ หน้าร้าน ง่ายๆ หลังนี้งามงาม ปกติก็เฮ็ดงานละเอียด เฮ็ดงานงามให้ลูกค้าทุกคนอยู่แล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าหลังนี้มันแถวบ้านเฮานี่ มันบ่ค่อยมีเสาใหญ่เนาะ โตนี้นี่เสาใหญ่ งามจ้ะ สวยงามมากเลย จั่งซั้นกะ ขอฝากคลิปนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง